พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกาย คู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนการล่อลวงของเดลิลาบทเรียนจากพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยบทที่16ข้อ6ถึง7พระธรรมข้อที่7และแซมสันพูดกับนางว่าถ้าพวกเขาผูกมัดข้าด้วยสายธนูสดที่ยังไม่แห้ง7เส้นดังนั้นข้าจะอ่อนเพลียและเป็นเหมือนกับชายอื่นๆนางเดลิลาผู้ถูกล่อลวงด้วยเงินพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลอกล่อแซมสันให้เปิดเผยความลับเธอหยอกล้อและทำราวกับว่าเธอสงสัยและอยากรู้เองซึ่งดูเหมือนว่าแซมสันจะตอบสนองเธอแบบทีเล่นทีจริงเช่นกันแซมสันรู้สึกผิดที่โกหกเดลิลาแต่ท่านก็ได้ทำบาปที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นโดยการยอมให้เดลิลาหลอกล่อและถามคำถาม แซมสันควรสงสัยในความสัตย์ซื่อของเดลิลาอย่างไรก็ตามแซมสันไม่สงสัยเดลิลาเพราะตาของท่านมืดบอดด้วยความปรารถนาการมีเพศสัมพันธ์พระเจ้าทรงบัญชาว่าเราควรออกห่างจากการล่วงประเวณีตามที่ระบุไว้ใน1เทสโลนิกาบทที่4ข้อ3ถึง4เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าคือการที่พวกท่านชำระตัวให้บริสุทธิ์ให้พวกท่านละเว้นจากการล่วงประเวณีเพื่อให้ทุกคนในพวกท่านทราบวิธีที่จะรักษาภาชนะของตนในทางบริสุทธิ์และในทางที่มีเกียรติ เราต้องเฝ้าระวังดวงตาความคิดและการกระทำที่ไร้ศีลธรรมของเราให้ดีจงต่อสู้ความคิดของเราด้วยสิ่งใดก็ตามที่จริงสิ่งใดก็ตามที่ซื่อตรงสิ่งใดก็ตามที่ยุติธรรมสิ่งใดก็ตามที่บริสุทธิ์สิ่งใดก็ตามที่น่ารักสิ่งใดก็ตามที่เป็นรายงานที่ดีถ้ามีคุณงามความดีใดๆและถ้ามีการสรรเสริญใดๆขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้พระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ8 อย่ายอมแพ้และอย่าจำนนต่อการทดลองเป็นอันขาด อย่าหมดหวัง เพราะพระเจ้าของเรานั้นทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะไม่ยอมให้เราถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้ เรารู้ว่าพระเจ้าจะประทานทางออกแก่เรา หากเราติดสนิทกับพระวจนะของพระองค์และไม่หยุดอธิษฐาน ข้อคิด เมื่อเรารู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัว และให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรามากขึ้น เราจะประกาศชัยชนะต่ออุปสรรคในแต่ละวันของเราได้มากขึ้น พระดำรัสของพระองค์นั้น ข้าพระองค์ได้ซ่อนไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ เพลงสดุดีบทที่ 119 ข้อ 11 ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เราตั้งใจศึกษาพระวจนะของพระองค์ และหมั่นอธิษฐานเสมอ เมื่อเกิดการทดลอง เราจะได้ทนได้และมีทางออกเพื่อแก้ปัญหาผ่านพระวจนะและการติดสนิทกับพระองค์ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน